ไม่ไกลแล้ว พูดไปข้างๆหมด ใช่แล้ววันนี้
ไปแล้ว
เออก็มีละ
เรื่องมากห้องนี้เรื่องมันจะได้ดู ลงจาก
กงจักรครับ
ไม่ไกลไม่คือ
โอ้ยโยนขึ้นไปโลดโยนไหลๆนะ
โอ้ยมันจะไกลเยอะอยู่ เรื่องไม่ไกลไม่ไกล
นะครับคนนะครับ
เออเรื่อง
เอาไว้ไว้ว่าสักไก่
วันบวชที่เรื่อง ใช่เลย
ไปแล้ว
มาเรื่องนี้ บวชสูงขนาดไหน วองพาที่ไกลมา เรื่องมาต่างจังหวัดโอ้ผมว่าที่นี่
เด้ฮันข่อยเหยียดขาบ่ได้เทื่อ
ใช่เลยวันนี้
ไปแล้ว
เยี่ยมไหม มา มึงไปหาเนี่ยไกลหมดไกลมาเนี่ย
เอาจัก2 นาทีก็พอ
โอ้ย
เออ
เอาไว้ เอ้ย ไว้แล้ว ไว้แล้วแดงแล้ว วางไปไม่ไกลว่ะ
หาพุ่นละ
เออหาคนละ ไม่ตรงไม่ตรง
โอ้ ไอ้ข้อยกล้าเตะได้อยู่ดิน
ตรงตรง
นี่บ่กล้าเว้ย เสียว เออ คำเปลี่ยนมันคำเปลี่ยน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเปลี่ยนเดี๋ยว
คำเปลี่ยนคำเปลี่ยน
เออ
ไม่พูดตาม
ใกล้
เด็กน้องหมดไม่พูดตาม ไม่พูดแบบ
โอ้ย โอ้ย เอาไว้เอาไว้ ได้ครับเปลี่ยนนาทีวะ
หนักนะ
เดี๋ยว
แต่ เบิ่งตัวจริงกับเบิ่งในคลิปมันบ่คือกัน เบิ่งในคลิปมันคือจั่งอั่นลงเสียงชิงเสียงอะได้ล่ะเบิ่งตัวเจ้าคือจั่งขึ้นบักซันเนาะ
โอ้ย
นะ จั่งเจ้าเอนตัวลงบักหลายหนึ่งได้ยิน
ไม่ได้ เป็นไง
อ่าเบิ่งอั่น <laughs> อ่าเบิ่งตัวจริงโอ้ยขึ้นบักสูงนึง เอาละครับ เออ
โอ้ย ไอ้คนงานหัวโยนในเชิงตัว
เอาเด้อลูกสุดท้ายมันถือ
เอา